นั่งเฝ้าดูใจตัวเป็นพื้นฐานตัวมันบอกว่าชื่นใจนี่แหละ กับไม่ชอบใจนี่แหละ พราหมณ์เฒ่าสองคนอายุร้อยยี่สิบปี เอาเลยเว้ยบัดสิตายบัดเนี่ย ส่วนกันไปหาพระพุทธเจ้าเว้ย พันเตภควาข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งสองนี้แก่แล้วล่วงกาลผ่านวัยอายุล่วงเลยมาร้อยยี่สิบปีแล้ว ทานก็ไม่เคยให้ศีลก็ไม่เคยรักษาภาวนายิ่งไม่รู้เรื่อง ไม่เคยตักบาตรไม่เคยทำบุญบัดนี้ ข้าพเจ้าระลึกได้แล้วจะทำสิ่งใดหนอเป็นที่พึ่งในโลกนี้ในโลกหน้าเมื่อสิ้นชีวิตไป พระพุทธเจ้าของเราท่านก็บอกว่าเอวังอุปนียมานีโคปนภมนาพระสันดูก่อนพราหมณ์ท่านว่า บัดนี้ท่านทั้งสองล่วงกาลผ่านวัยมานานแล้ว อายุถึงร้อยยี่สิบปี ทานไม่เคยให้ศีลไม่เคยรักษาภาวนาก็ไม่เคยมี ความแก่ชราการไร้ต้อนความตายใกล้จะมาถึงที่ต้านทานของท่านก็ไม่มีแรงจะวิ่งหนีก็ไม่พอซึ่งมัจจุราชและชรามรณะ ดูก่อนพราหมณ์ ท่านอย่าได้ไปทำอย่างอื่นอย่างใดเลยเราจะบอกให้แก่ท่าน สิ่งที่จะเป็นที่พึ่งแก่ท่านในโลกนี้ก็ดีโลกหน้าก็ดีโลกไหนก็ดี เป็นเกาะเป็นที่พึ่งเป็นที่หลีกเร้นเป็นที่กำบัง ซึ่งความทุกข์ทั้งปวง ท่านจงนั่งลง สำรวมใจ สำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจ เท่านั้นก็พอ ใครไม่ว่าภาษาบ้านเฮาว่าบ่ต้องไปทำบุญหยังดอกพอใหญ่เอ้ย เฒ่าแล้วสิไปท่านกับบ่ท่านเขาดอกสิเฮ็ดกฐินมันก็บ่ทันฮอดยามออกพรรษาเจ้าอาจสิตายก่อน สิไปทอดผ้าป่าก็ได้เสียเงินเอาแนวบ่เสียเงินจักบาทนี่นั่งซื่อๆ ถ้าสำรวมใจแล้วมันจะเลยไปสำรวมวาจาสำรวมกาย การกระทำทางกายทางวาจานั้นมันจะมาลงสู่ใจ